กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนแรกของปีนั่นเองครับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของคุณผู้ฟังนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับและก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับสืบเนื่องในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะที่วัดป่าอภิวันพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามผมได้มีการประกาศบอกบุญใหญ่กับบุญกฐินที่วัดนะครับซึ่งก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับยอดบัญชีออนไลน์นะครับที่ช่องหัวใจนาคาของเรามาประกาศบอกบุญนะครับในเวลาประมาณห้าวันด้วยกันเนาะได้ยอดรวมทั้งหมด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับผมก็ขอกราบอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับมีคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์พรหมเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดอำนวยอวยพรให้แฟนคลับช่องหัวใจนาคาของเรานะครับได้พบเจอแต่ความโชคดีพบเจอแต่ความดีร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีอดกันทุกคนเลยนะครับผมและขอประชาสัมพันธ์ข่าวดีๆต่อมานะครับใครที่สนใจอยากจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานครับตอนนี้ช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดหลักสูตรสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเรียนกันผ่านกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนะครับเรียนกันยาวๆใครอยากจะกลับมาดูคลิปซ้ำดูวนไปวนมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับและหลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไทยในครั้งนี้นะครับผมได้ปรับหลักสูตรให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับไม่ได้ใช้ศัพท์ที่ยากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะใครที่ไม่มีพื้นฐานในการเรียนโหราศาสตร์มาก่อนเลยคอร์สนี้เหมาะมากๆนะครับหรือว่าใครที่มีความรู้พื้นฐานมาอยู่บ้างแล้วแต่ไม่สามารถพยากรณ์ได้ในคอร์สนี้เรามีเคล็ดลับนะครับในการทำนายดวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักรวมไปถึงวิธีการเสริมดวงที่ถูกต้องตามดวงชะตาของท่านแต่ละคนด้วยนะครับใครที่อยากจะเป็นหมอดูนะครับหรือว่าอยากจะศึกษาเพื่อไปวางแผนธุรกิจการงานของท่านนะครับหรือว่าใครที่ชอบดูดวงบ่อยๆเนาะนะครับมาเรียนคอร์สนี้สามารถดูดวงตัวเองได้ดูดวงคนในครอบครัวของท่านได้แล้วก็ดูดวงคนอื่นได้อย่างถูกต้องแม่นยำแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้พิมพ์ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ กันเข้ามาสอบถามแล้วกันนะครับ ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดวงการงานท่านในช่วงตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานของท่านนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะเป็นเรือนภพโชคลาภการเงินครับบ่งบอกว่าในเรื่องการเงินการงานเนี่ยค่อนข้างดูเหมือนจะดีนะครับแต่พอไปดูไส้ในจริงๆแล้วในดวงชะตาของชาวลัคนาเมถุนตอนนี้ก็คือดาวพฤหัสนะสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับลองมองย้อนกลับไปดูนะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมยาวไปจนถึง แปด มกราคมเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดาวพฤหัสหรือว่าดาวการงานมีการเดินถอยหลังครับทำให้ในช่วงที่ผ่านมาการงานเนี่ยเหมือนจะดีแต่มันไม่ได้ดีจริงนะครับมันมีการถูกดองงานนะครับหรือว่า หรือว่าเรื่องโปรเจกต์งานมีการถูกเลื่อนถูกผัดออกไปอะไรที่เหมือนจะสำเร็จง่ายก็สำเร็จยากเนื่องจากมันเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยมันก็ถอยหลังตามมาด้วยนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวนานเนาะในในเรื่องของงานที่มันดูเหมือนน่าหงุดหงิดใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแก้ปัญหาก็ไม่จบสักทีนะครับเป็นปัญหาเรื้อรังเป็นอุปสรรคเรื้อรังในเรื่องงานแต่ข่าวดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนหลังจากแปดมกราคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานจะมีการมนองศาคือเตรียมหยุดนิ่งนะครับคำว่าหยุดนิ่งคือเตรียมที่จะเดินหน้าคือดาวมันถอยหลังนะครับพอมันจะเดินหน้าเนี่ยมันต้องหยุดเดินก่อนเพื่อที่จะได้เดินไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่เก้ามกราคมจนถึงยี่สิบสี่มกราคมเนี่ยดาวพฤหัสจะมีการมนองศาคือหยุดนิ่งเตรียมเดินหน้านะครับในช่วงนี้เรื่องงานก็รู้สึกว่าเหมือนกับ นิ่งๆนะครับยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเปล่าทำให้ในเรื่องงานเนี่ยมันยังไม่ได้มีการเดินหน้ามันเหมือนเป็นช่วงที่ท่านจะต้องทบทวนอะไรบางอย่างนะครับในเรื่องงานเรื่องของตนเองนะครับชีวิตที่ผ่านมาเนาะนะครับมันเหมือนเป็นเดือนแรกที่จะต้องมาตั้ง mindset นะครับในการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับพอมาถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราคมเนี่ยอันนี้ข่าวดีคือดาวพฤหัสจะมีการเดินหน้าเป็นปกติคำว่าเดินหน้าเป็นปกติหมายถึงว่าสิ่งที่ท่านหวังรอคอยตั้งใจจะให้เป็นไปต้องตั้งใจจะให้สำเร็จหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของโครงการโปรเจกต์งานนะครับอยากจะเริ่มต้นธุรกิจงานเนี่ยหลังจากยี่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปทุกอย่างจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับความสำเร็จก็จะมีเข้ามานะครับรวมไปถึงใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงยี่สิบสี่มกราคมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่น่าหงุดหงิดเนาะรอแล้วรออีกไม่มีการเรียกไม่มีการตอบรับแต่หลังจากยี่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปครับท่านจะได้รับการตอบรับเรียกขานนะครับเรื่องของการไปเริ่มต้นงานหรือว่าไปสมัครงานไว้มีการสัมภาษณ์ไว้แล้วนะครับก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นนะครับในเรื่องของการทำงานตั้งแต่ยี่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงวาสนาการงานในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับก็คือจะดีขึ้นเดินหน้าจริงๆเนี่ยหลังจากยี่สิบสี่มกราคมนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ยี่สิบห้ามีนานะเดือนมีนาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ดาวพฤหัสจะมีการเสิร์ชองศาคือเดินเร็วงานความสำเร็จต่างๆก็จะมีเข้ามาค่อนข้างรวดเร็วยาวไปจนถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเวลาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดวันนะครับในส่วนตรงนี้ผมได้ทำเป็นคลิป อี พี รายปีให้แล้วนะครับก็สามารถไปติดตามนะครับในส่วนของคำพยากรณ์ดวงรายปีของชาวลัคนาราศีเมถุนได้นะครับกลับมาในเรื่องของดวงการงานเพราะฉะนั้นเรื่องการงานจะกลับมาเดินหน้าจริงๆเนี่ยหลังจากยี่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปนั่นเองครับทีนี้ในส่วนของมุมมองอื่นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดาวประจำตัวดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ยจะตกเรือนอรินะครับชีวิตค่อนข้างมีอุปสรรคปัญหาพอสมควรนะครับแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดคำพูดคำจาจะนำมาซึ่งอุปสรรคปัญหาและศัตรูในการดำเนินชีวิตนะครับและมาในช่วงวันที่เก้ามกราคมดาวพระพุธจะย้ายมาอยู่เรือนภพปัตตนิแล้วนะครับข้อดีก็คือนะครับดาวพระพุธออกจากอริทำให้ในเรื่องอุปสรรคปัญหาด้านคำพูดก็ลดน้อยลงแล้วแต่บังเอิญเจ้ากรรมมาเจอดาวพระอังคารสี่สามกลายเป็นคู่ปากเสียอีกเพราะฉะนั้นเรื่องคำพูดก็ไม่วายที่จะมีปัญหาตามมานะครับ แต่ว่าข้อดีคือดาวพระพุธเนี่ยเจอดาวพระอาทิตย์ด้วยนะหนึ่งสี่คือคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ดีเรื่องของการได้เซ็นเอกสารหนังสือสัญญานะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในเรื่องงานเข้ามาเพราะฉะนั้นการพูดคุยดีลงานต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะสำเร็จดีแต่เนื่องจากมันเป็น สี่หนึ่ง คู่ประชาสัมพันธ์และเป็น สี่สาม คู่ปากเสียนะครับคำพูดท่านพูดให้ดีก็เป็นสีแก่ตัวพูดไม่ดีก็ระวังชีวิตจะลำบากตามมาเพราะฉะนั้นคำพูดคือสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารหนึ่งสามเป็นคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะเดินทางไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนอรินะครับมาทับเรือนปัตตนิให้ระวังเกี่ยวกับเพศตรงข้ามการทำงานแบบมีหุ้นส่วนไม่ค่อยดีนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างไม่ลงตัวเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะครับในเรื่องงานและก็เรื่องผลประโยชน์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนเนาะและมาในช่วงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพสหัชชะจะออกจากเรือนปัตตนิมาตกมรณะแล้วนะครับใครที่มีปัญหากับเพศตรงข้ามปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับที่ทะเลาะกันในช่วงของต้นเดือนหลังจากสิบห้ามกราเป็นต้นไปก็จะดีขึ้นแต่ก็จะมีเรื่องของการต้องเดินทางไกลนะครับมีการติดต่อเกี่ยวกับงานจากแดนไกลเข้ามานะครับเนื่องจากมรณะมันคือต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะครับอันนี้แล้วก็สัจจะไม่ถึงเพื่อนเพื่อนก็คือการติดต่อสื่อสารก็อาจจะมีข่าวดีที่มาจากแดนไกลนั่นเองนะครับและมาในช่วงวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะเป็นบริวารจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตนิเจอดาวพระพุธดาวประจำตัวนะครับสี่หกเป็นคู่ธาตุน้ำหมายความว่าจะมีบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับเข้ามาในการร่วมงานนะครับหรือทำงานร่วมกันและอาจจะเป็นเรื่องของเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางเคลียร์ปัญหานะครับที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ที่หุ้นส่วนงานไม่ดีเนี่ยมันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีมีทางออกแก้ไขมีคนที่เข้ามาเป็นชาวธาตุน้ำนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนเย็นๆนะครับเข้ามาคอยเป็นตัวกลางไกลเกลี่ยแถมดาวพระศุกร์เจอดาวพระอังคารหกสามเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรสุขปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมนะครับกลายเป็นว่าดาวพระอังคารจากเดิมเนี่ยเป็นคู่ปากเสียกับดาวพระพุธมีดาวพระศุกร์มากลายเป็นพูดเพราะขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นนะครับและเป็นดาวคู่มิตรหมายความว่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมาร่วมนะครับในการทำงานครั้งนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครโสดก็จะมีในเรื่องของบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับในการทำงานหรือนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะปัตตานีมันคือหุ้นส่วนเพศตรงข้ามคู่ของนั่นเองนะครับและมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุและเป็นดาวประจำตัวโคจรไปตกมรณะช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องการเดินทางไกลหรือไม่ก็ระวังสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับแต่แน่นอนหนึ่งสี่คือคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์ด้านเอกสารนะครับระวังเกี่ยวกับคดีความอย่าไปเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไป มีโอกาสมีปัญหาคดีความฟ้องร้องการเกิดขึ้นหรือว่าในเรื่องของงานนะครับมีโอกาสจะผิดพลาดด้านเอกสารหรือคำพูดการเจรจาดีลงานที่เคยดีลไว้อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นในเรื่องงานถ้ามองเรื่องดาวการงานเนี่ยจะกลับมาดีแล้วในช่วงปลายเดือนนะครับแต่ว่าในเรื่องการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันจะมีตัวช่วยเข้ามาหลังจากวันที่ยี่สิบมกราคมดาวพระศุกร์มาเนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่นมีตัวกลางมาไกล่เกลี่ยช่วยท่านนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงหนุนดวงชะตาดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะกัมมะคืองานนะครับในเรื่องงานเนี่ยนะนะครับให้หาเป็นวัตถุมงคลนะครับที่เป็นรูปพระปางสมาธินะครับหรือว่าไปกราบขอพรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่เป็นปางสมาธิเช่นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับองค์พระแก้วมรกตนะครับหรือใครสนใจอยากจะได้เป็นหินแร่เหล็กไหลนะครับเป็นแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมนะครับนำมาแกะสลักเป็นรูปพระสมเด็จเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับเป็นปางสมาธินะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานพบการงานนะครับเกี่ยวกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานเนี่ยหินแร่เหล็กไหลเนี่ยเป็นแร่หินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับแล้วก็มีพลังพุทธคุณเทวคุณมีจิตวิญญาณของเทพพรหมดูแลรักษาอยู่นะครับโดยเฉพาะการดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์ยิ่งมาแกะสลักเป็นรูปพระเนี่ยนะครับท่านยิ่งมีฤทธิ์นะครับมีพุทธคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของดาวการงานแน่นอนเป็นดาวพฤหัสบูชาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหรือว่าเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับค่อนข้างดีแล้วก็ใครสนใจอยากจะได้เป็นพระสมเด็จและหลวงปู่ทวดแกะสลักจากแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ครับส่วนการทำบุญเสริมดวงครับไปทำบุญเกี่ยวกับการบวชพระบวชเณรนะครับแล้วก็ไปกราบสักการะขอพรองค์พระพุทธรูปที่เป็นปางสมาธิเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วงานท่านจะดีขึ้นรุ่งขึ้นนะครับกว่าเดิมนั่นเองเนาะ ส่วนในเรื่องการเงินดาวการเงินของท่านเนี่ยนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้นะครับด้านการเงินก็ค่อนข้างดีนะนะครับโดยเฉพาะเรือนภพกดุมภะเนี่ยยังไม่มีดาวอะไรมากุมมะเร็งเลยนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภเนาะดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานโคจรมาทับเรือนโชคลาภอยู่แล้วแต่ว่าดาวการงานมันมีการโคจรที่วิปริตไงมันก็เลยยังไม่มีโชคที่พุ่งเข้ามาแบบจริงจังแต่ผมก็มองว่ายังคงมีโชคดีนะครับในเรื่องเงินที่มาจากการทำงานนะครับของท่านนี่แหละนะครับบวกกับดาวพฤหัสเนี่ยมีดาวพระเกตุเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ร่วมอยู่แล้วนะครับได้รับพลังดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือนแว่นขยายเนาะเป็นดาววิญญาณธาตุอยู่กับดาวดวงไหนก็จะเพิ่มพลังให้กับดาวดวงนั้นแล้วห้าเก้าเนี่ยเป็นกลุ่มดาวเกี่ยวกับด้านสติปัญญาเรื่องของเซนส์สัมผัสอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ค่อนข้างจะดีนะครับในเรื่องของการหาเงินนะครับหรือว่ามีเซนส์ในการหาเงินวิธีใหม่ๆนะครับวิธีที่ดีแล้วห้าเก้าเนี่ยเป็นเรื่องของบุญกุศลเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาเงินหรือว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยยังคงดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะแต่พอมาหลังจากสิบห้ามกราคมนี่แหละนะครับดาวพระอาทิตย์เนาะโคจรมาตกมรณะและเล็งไปที่เรือนการเงินนะครับก็ระวังเรื่องของเพื่อนเนาะมาขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับระวังจะเสียเพื่อนเพราะเรื่องเงินเนาะยิ่งมาในช่วงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมดาวพระพุธนะครับโคจรมาทับเรือนมรณะนะครับหนึ่งสี่เนี่ยเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่คดีความเนาะเล็งมาที่เรือนการเงินนะครับระวังมีปัญหาเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาการเงินระวังเกี่ยวกับการผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนบัตรนะครับบัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิตอะไรพวกนี้อาจจะจ่ายไม่ตรงและเกิดเป็นปัญหาคดีความฟ้องร้องกันตามมาทีหลังนั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินผมถือว่าเรื่องของรายรับเนี่ยดีมากครับส่วนรายจ่ายให้ระวังช่วงของปลายเดือนละกันเนาะเนื่องจากจะมีดาวถึงสองดวงนะมาตกมรณะและเล็งไปที่เรือนการเงินของท่านนั่นเองครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับผมแนะนำเนาะบูชาเป็นหินแก้วไหมทองนะครับด้วยความเชื่อนะครับแก้วไหมทองเนี่ยเป็นหินใสที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับข้างในเนี่ยมีเส้นไหมสีทองนะครับเป็นหินใสเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้วัตถุมงคลนะครับเด่นด้านดึงดูดเงินทองนะครับก็หาเป็นแก้วไหมทองหรือใครอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆกับช่องหัวใจนาคานะครับก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ครับส่วนการทำบุญเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีเมถุนหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำเนาะบริจาคเงินนะครับซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดหรือจะไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะดีเลยนะครับทำบุญในวันจันทร์ด้วยยิ่งดีหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับควรลงท้ายด้วยเลขสิบห้าละกันเนาะเป็นกำลังของดาวจันทร์เจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับเนื่องจากที่เรือนปัตตนิหรือเรือนคู่ครองเพศตรงข้ามเนี่ยดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารมากุมอยู่แล้วนะครับหนึ่ง สามเป็นคู่อุบัติเหตุคู่ทะเลาะเบาะแว้งเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเนื่องจากดาวศัตรูมาทับเรือนคู่ครองใครที่มีแฟนอยู่แล้วระวังการทะเลาะกันนะครับระวังบุคคลที่สามมือที่สามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดคำจานะครับจะเชื่อเฉือนฟาดฟันกันด้วยคำพูดเพราะดาวพระพุธมาสี่สามมันเป็นคู่ปากเสียเพราะฉะนั้นมันจะกล้าพูดนะครับมันจะพูดไปเรื่อยนะครับทำให้มีปัญหากันเพราะคำพูดนั่นเองนะครับส่วนสำหรับคนที่โสดนะครับในเดือนนี้ก็ค่อนข้างมีอุปสรรคในเรื่องของความรักนะต้องระมัดระวังมีศัตรูคู่แข่งเข้ามานะครับมีตัวเลือกเยอะนะครับทำให้ความรักของท่านเนี่ยค่อนข้างจะต้องค่อยๆพิจารณานะครับด้วยความที่ดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่เรือนคู่ครองนะครับเป็นอารมณ์ของการที่ท่านไปแอบรักแอบชอบหรือไปเล็งๆใครไว้เนาะก็คือเจอแล้วแหละคนที่ใช่แต่มันด้วยความที่มันมีดาวถึงสามดวงนะครับมันก็หมายถึงคนหลายคนหลายประเภทนะครับเริ่มต้นจากดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะก็หมายถึงเพื่อนนะครับดาวพุธเนี่ยก็หมายถึงพันธุผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็ถือว่าในช่วงนี้ต้องค่อยๆพิจารณาครับอย่าเพิ่งผลีผามอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรนะครับเนื่องจากดาวมันเป็นดาวศัตรูกันอยู่นะครับค่อนข้างจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเพราะเรื่องความรักนะไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยความรักค่อนข้างจะร้อนใจนะครับค่อนข้างจะทุกข์ใจส่วนใครที่โสดอยู่นะครับก็ร้อนไม่แพ้กันนะครับเพราะมันมีคนเยอะนะครับที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็คือหมายถึงว่าคนที่คุณไปหมายปองเนี่ยคนอื่นเขาก็หมายปองเหมือนกันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับและมาในช่วงวันที่ยี่สิบมกราคมช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีจริงในเรื่องของความรักเพราะดาวพระศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะจะโคจรมาอยู่ปัตตานีแล้วเจอดาวพระพุธดาวประจำตัวท่านเป็นคู่ธาตุน้ำหมายถึงว่ามีตัวกลางคอยไก่เกลี่ยแล้วนะครับบวกกับดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาหมายถึงว่าจะมีเพื่อนมี บริวารนะครับโดยเฉพาะดาวพระศุกร์เป็นดาวบริวารเนี่ยจะมีบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยหรือคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าในช่วงนี้ก็ได้ซึ่งความรักท่านเนี่ยนะครับคนโสดนะจะดีจริงๆก็คือหลังจากยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะครับมีแฟนที่มีปัญหาทะเลาะกันก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาดีขึ้นเรื่องร้ายๆที่มันไม่ดีเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วนั่นเองนะครับก็จะกลับมาเคลียร์ใจพูดคุยกันดีขึ้นนะครับเห็นคุณค่ากันมากขึ้นในเรื่องของความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องความรักต้นเดือนค่อนข้างวุ่นวายปลายเดือนเนี่ยค่อนข้าง happy ending นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนเรื่องความรักทุกท่านเลยเนาะสำหรับในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงครับหาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเราผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วโดยเฉพาะพิธีคืนจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับแล้วก็มวลสารในการทำสีผึ้งเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดชนิดหนึ่งในนั้นก็คือว่านดอกทองนะครับทำพิธีถูกฤกษ์ถูกยามนะครับมีการวางฤกษ์งามยามดีในการหุงสีผึ้งนะครับรวมไปถึงวัตถุดิบนะครับเป็นตัวว่านที่ใช้จริงนะครับแล้วก็มีพุทธคุณจริงเนาะรวมไปถึงครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาสมาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ใครอยากจะได้สีผึ้งดีๆผ่านพิธีปลุกเสกแล้วติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะนะครับในเรื่องความรักกับดาวการงานเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบวชพระบวชเณรนะครับหรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรมในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ถ้ารวมกันเป็นไปได้นะครับไปถือศีลแปดเนี่ยรวมกันให้ได้สักเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วดวงความรักดวงงานท่านเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับสนใจเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์ผ่านกลุ่มปิด Facebook นะครับตอนนี้ช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดคอร์สหลักสูตรสอนวิชาโหราศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะไปพยากรณ์ดวงชะตาตนเองและผู้อื่นได้นะครับสามารถนำไปวางแผนเรื่องของธุรกิจการงานของท่านได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะทำอาชีพหมอดูเลยนะครับในคอร์สนี้ถ้าเกิดเรียนจบสามารถเป็นหมอดูได้เลยนะครับพยากรณ์วิเคราะห์ดวงทั้งตนเองและผู้อื่นได้อย่างแม่นยำอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้นะครับจากนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษดีๆให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับใครที่สมัครเรียนก่อนวันที่หนึ่งมกราคมนะรับสิทธิพิเศษนะครับเรื่องของโปรโมชั่นราคาพิเศษได้เลยนะครับยังไงก็สอบถามแอดมินเราเข้ามาแล้วกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ